กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผมจักรพงษ์เออ เกม อะไรไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้
ดับเบิ้ลฟอร์จูน
เออ วันนี้มีทุนมา ห้าพันนะทุกคน เรามาลองดู ว่าจะบวกหรือจะลบ เออ แล้วผมจะสอนนะวิธีเล่นแบบยังไงให้แบบบวกเยอะ ไปน้อยๆไปน้อยไม่ต้องรีบไอเกมนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นนะครั้งแรก เออ ก็ ลองดูลองดู อืมเริ่มกันที่ เริ่มกันที่หนึ่งบาทห้าสิบเออ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับขึ้นเรื่อยๆ ไป โอ้โห มาทุกคนบาทหนึ่งเออ นี่ไงล่ะ ไป โอ้โห ไม่มีเลยทุกคน เฮ้ย นี่นี่เป็นไงเป็นไงเริ่มมาละ เริ่ม เริ่มหายแล้วเราลองดูนะว่า เออ จะได้ free spin หรือเปล่านะเกมเนี้ย แล้วผมก็ อย่างที่บอกทุกคน เพิ่งมาเล่นครั้งแรก เออ นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ จัดไปดิเก้าบาท มาเหลืออีกแปดอันนะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น โอ้โห โอ้โห โอ้โหเหลืออีกสี่อันเองเลยสามละสามละเหลืออีกสามอันเหลืออีกสามอัน โอ้โห ทุกคนดูสิ ดู ไม่ยอมให้อ่ะ เออ อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยมันไม่ให้ หมุนมือ หมุนมือ เออ แล้วก็ค่อย เออ บอกแล้ว ค่อยๆเพิ่มเบ็ด เนี่ย ไปไป เพิ่มเบ็ด แล้วเราก็เพิ่มรอบด้วย ดูซิ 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 ได้ไหม ได้ไหม เอ้ย โห เลยว่ะทุกคน เลยอ่ะ โห ไม่น่า ไม่น่า เออ กลับมาสักนิดนึง เอ้ย เออ เออ สวย มีไหม ไม่มี เอ้ย ต้องได้แล้วป่ะ ต้องได้แล้วป่ะ มีป่ะ โอ้โห คน มันโคตรใจร้ายอะ เกมอะไรเนี่ย ไป เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เออ เฮ้ย ไปโถ อะไรวะ อีกอันเดียว อีกอันเดียว เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอ อีกแค่อันเดียวก็ไม่ให้นะทุกคน เออ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหเหมือนจะจมมาทุกคน จมมะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เหมือนจะจมว่ะทุกคนเออ เออ แน่นอนแน่นอน น่าจะจมน่าจะจมเออ ไป ไปอาจจะมีคดีพลิกนะทุกคน เออ โหเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว สวย เยี่ยมไม่มีหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีจริงไง <coughs> โทษทีโทษที เออ ไปมีเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหเริ่มแล้วทุกคน เริ่มเริ่ม เริ่มซะแล้วเริ่มซะแล้วเออ ให้กำลังใจให้กำลังใจ นี่เป็นไงเป็นไงให้กำลังใจทีเดียวเองโอ้โห อะไรครับเนี่ย เป็นไงเป็นไงได้อีกแล้วได้อีกแล้วโอ้โห แม่ เหลือเชื่อ นะให้ต่อให้ต่อ ตื้อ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 โอ้โห แม่ เออ ต้องอย่างนี้ดิ จะไป จะไปจะไป ตื้อ ตื้อตื้อตื้อไงไง ไงเป็นทุกคน ไปไปหมุนมือ เรื่อยๆเอ้ยเป็นไงโอ้โห โอ้โหต้องเพิ่มเห็นไหมบอกเราต้องเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆเออ โอ้มาแล้วร้อยห้าสิบไงโอ้โหห้าร้อยทุกคน โอ้โหสุดยอดสุดยอด ไปไป ไปไปเรื่อย เรื่อยๆ ไม่ได้ทุกคนต้องออโต้นิดนึงเออ เป็นสูตรเป็นสูตรเคล็ดลับเคล็ดลับเออ ไป ไปไม่มีเลยโอ้ยน้ำตาแทบไหลเหลือสี่พันแล้วทุกคน เอ้ยโอ้โหไม่ชวนเพื่อนลงมาวะ เฮ้ย โห สุดยอด สุดยอดเจง เงียบไปเลย เออ เออ มีไหม ไม่มีแล้ว หมด ไม่เหลือเลยเลย ไม่เหลือเลยเลยอ่ะ ดู ดูทุกคนเออ ให้ตาดู เป็นไง เป็นไง ทีหลังอ่ะเอาให้มันน้อยมานิดหน่อยเบ็ดอ่ะเอออย่าเพิ่มเยอะผม ไป สองร้อยเลยสองร้อยเลย นี่เป็นไงมาล่อตาล่อใจอย่างนี้ต้องโดน นี่เป็นไงไง โดนมาเออ โอ้โห โอ้โหโอ้โหน้ำตาทับไหลนะทุกคน อยากจะร้องไห้เลย อีกไหม ยอด เออนี่บอกว่ามันต้องโดนคนเออโอ้ยัดเข้ จะไปโอ้ยมีสองหน้าเลยว่ะทุกคนเออ นี่ไงจะไปหกร้อยดิ เออมาอีก สวย ได้อีกหนึ่ง นี่ไง เออได้อีกหนึ่งอ่ะเออ เฮ้ย มากกระดวงทุกคน เริ่มมีดวงเริ่มมีดวงไม่ได้มากระดวงเออ นี่ไงโอ้โหคูณแปดเลยทุกคน โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหสองพันเลยไป รอบสุดท้ายเว้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเฮีย โคตรสุดอ่ะเออ ไงล่ะไงล่ะ ไปเริ่มคืนทุนนะเออ ดูเจ็ดพันอ่ะ เออ ตีตาแตกเลย ไปเราก็ไปต่อนะไปต่อเรื่อยๆ ถ้าได้ขนาดนี้ผมแนะนำนะเออได้กำไรมาตั้งห้าพันแล้วอ่ะผมแนะนำว่าเลิกนะเอออย่าอย่าต่ออย่าต่อ ถ้าต่อมันก็แบบ มันแบบสำเร็จสุดเสียไงเออ ถ้าถ้าใครอยากต่อก็จัดเลย เออ แล้วผมเพราะว่าพอแล้วแหละ เออ แค่นี้ก็ นะนี่ไงไปพอแล้วแต่มือไม่หยุดอ่ะเออ ไปดิ ไปดิไปดิ ดู ดู ดูมันทำดูมันทำเห็นนะเห็นนะ เห็นปะเห็นปะอย่าหยุดแต่เอาต่ออีกนิดนึงนะเออ เออเออ เฮ้ยเราตัดเราใจอย่างนี้ต้องมีสักอันแล้วปะ เฮ้ยโห โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอดเยี่ยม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 ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ทุกคนใช้ได้ เออ ต้องอย่างนี้ดิ เออ แล้วทุกคนสำหรับวันนี้ผม จักรพงศ์ขอลาไปก่อนแล้วกันเออ วันนี้ผมก็ไปละ จริงอย่าไปเยอะ เยอะมากแล้วเดี๋ยวมันจะกือมันจะใช่ เดี๋ยวจะดูดเออ ไปละทุกคนบ๊ายบาย ชอบก็ แชร์ถูกใจเออ ติดตามด้วย กระดิ่งด้วยนะ ไปละ บาย